สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ส่งงานเครื่องนะครับ ปลายทางเพชรบูรณ์ครับผม นี่ครับ เป็นเครื่องตัวเทอร์โบนะครับ drop ลงมาเป็นไม่มีเทอร์โบนะครับผม อันนี้ อะไหล่เดิมส่งคืนลูกค้าครับผม อันนี้เป็นอะไหล่ชุดคานหน้าเตรียมส่งคืนลูกค้าเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำนะครับลูกค้า FC เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มีแผ่นคลัตช์นี่มีน้ำมันคานหน้า มันมีรถสองคันครับผม ประมาณนี้ ออกเดินทางนะครับผม เดี๋ยวกินกาแฟ แป๊บหนึ่งครับผม ออกเดินทาง น่าจะถึงประมาณเกือบค่ำครับผมเนาะไกลมาก เกือบจะค่ำแต่ไม่ค่ำเนาะนี่แหละ เป็นเครื่องยนต์ฟอร์ดนะครับผม วันนี้นะครับ สอบถามหมายเลขปลายทางได้นะครับผม เบอร์โทรก็ 0625810030 นะครับผม ท่านใดที่มีข้อสงสัยอยากจะเรียกใช้บริการนะครับ งานฟิตเครื่องที่นี่ทำสีให้ฟรีครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกินกาแฟแป๊บหนึ่งออกเดินทางครับผม เช็คปลายทางก็ตามเบอร์ที่ผมพูดเมื่อกี้ครับ 0625810030 นะครับผม นี่เป็นอะไหล่ชุดคานหน้าเดิมโอเคครับผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้เอา B1 ไปครับผมเป็นโตโยต้า อันนี้นะครับรีโว พักหลังจะเอาฟอร์ดไปนะครับ โอเค